อ้ายก็อยากได้คือกันรถจักร
<laughs> เพราะว่ามันสิเข้าหน้าฝนเนาะวลีเนาะ ขี่รถใหญ่เข้ามานี่มัน เข้าบ่ได้ได้เด้
แม่นรถ
เนาะ
รถ บ่ว่าดอกแต่ว่าก็อยากได้คือกันหั่นแหละ
<laughs>
เด้อ แต่ก็ให้เจ้าได้ก่อนก็ได้
เออ
ไปห่างก็ได้
ฮะ
ไปห่างก็ได้
เฮ็ดหยังไงเฮ็ดหยังอันนี้ รถอ๋อรถจักรขี่ห้างก็ได้สิบ่
เลย
เออ
พอแบบว่า ขับไปได้
ก็ได้อยู่ดอกไปได้บ่ไกลแนะคำว่าขี่ห้าง
จาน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 เอาแถว
บ่ต้องจานก็ได้นะ มือเรานี่มา
แต่งแล้วเด้อไปต่อเลย ไปใจ
ที่แรกเพิ่นว่าออกมาที่หลังดังกลัววะ
โอ้เอาเบิ่งเนี่ยบ่เอาจานลงกับเบิ่งเนี่ย อ๋อ
ร้อยอีหลีเอา มือแล้วนะนี่ ขอบใจขอบใจ เอาลูกมา เคี่ยวแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยหนังเข้มขอบใจแล้ว สองสาวพี่น้องเอ้ยกำลังกันว่า เตรียมกับข้าว ไว้ให้สร้างนี่สิกินเองล่ะ เตรียมไว้ให้สร้างนี่สิกินเอง กินเอง ได้ยังไงให้สร้างกินล่ะ
ใจ
ฮะ
เป็นใจ
ปิ้งไก่เออ อ่าควันๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ไอ้นี่ได้นั่งนี่เอาเอาเก้าอี้นี่เอาเอาละเอา
ใจละลายเด้อ
โดย
มันก็เปียกก็ โอ้ยบอกเลยเว้ย
โดย
บงเป็นเละเลยยัง
น้องพรกำลังสิจีหนังพี่น้องเอ้ย กำลังเผาสิได้เป็นบ่นาง เผาเลยเผาเลย อ่า คุณ ผู้บ่าวบ่เฮ้ยน่ะเอ้ยยิ้มเปื่อยๆ อ่ายันแม่นแน่ๆลุงว่านี่นะ
ผมเป็น
อ้ายเนาะ อ่า ฝนตกพี่น้องเอ้ยขยับตัวไปใส่กระโปรงเป็นนี่นะ มันตกแต่จะมุงล่ะอยู่พี่นะ โดย
ตกแต่ บ่ได้ก็ได้ แต่เมื่อแต่เช้า ไอ้เพิ่น ตอนตอน ตอนไหนฝนตกนี่ คือ
แต่สามโมงพุ่นล่ะ
โดยประมาณนี้
เออเอาเอาควันนะพี่น้องเอ้ย โอ้คันไรเฮือนใหม่นี่เนาะ นั่งอยู่ข้างนอกเนาะรอแต่เบิ่งผู้ว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วเนาะยิ้มเป้ยเป้ยนะพี่น้องเอ้ยเออ อีหลาเพิ่น เออ
พาดัง
ผ้าหลังก็บ่เป็นหยังดอกลุงปิดหมดกันบินไว้แล้ว บ่มีแนวรบกวนเนาะ อ่า เอาสบายดีเด้อนางเด้อสบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าสงสัยสิบ่มุมนางเข้มอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะเบิ่งนี่ อ่าลุงก็ซื้อแต่ อ่าข้าวต้มขนมมาฝากน้องเพิ่น อ่าถ้าเบาลี่พี่น้องเอ้ยอันมาแต่ เพื่อนน้องอันว่า อ่า ซื้อหยังน่ะลืมซื้อล่ะ เพิ่นซื้อหยังก็อันลูกพ่อใหม่ตัวละ
น้องพวง
เนาะน้องพวงน้องพวงเพิ่นไปเฮือนน้องพวงว่าซั่นว่าเพื่อไปแต่เหิงเติบแหละ อ่าบ่แม่นอันว่า ชวนน้องพวงไปเอาบักแตงอยู่ให้ไปจักอันน่ะ โอ้ยมัวตามัวตา สาเหตุก็บ่ได้เป็นมามาจากไสดอกมาจากหนัง อ่าจีนางเข้ม จีนางเข้มหนึ่งเขาอันว่าฮ้อนๆนี่กินก็แซ่บอยู่ได้เนาะนางเนาะ อ่า ทางไอ้สร้างเฮาพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยเด้ก็ยังบ่ได้ลงมาพุ่นน่ะ ลงมาเอาไม้อีก อ้าว ฝนพี่น้องเอ้ยสุดยอดมื้อนี้นะ อ่าตก ทั่วเบิดแขวงสะหวันนะเขต หกสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ อ่า สงสัยลุงว่าไล่มาแต่เมืองอ่าไก่สอนพรหมวิหารจนฮอดพุ่นแหละ เมืองพีนเซโปนพุ่นไปจักพี่น้องเอ้ยตกเบิดไปจักมื้อนี้ก็ได้ ทางยายอ้ายแล้วก็ เอ่อ <coughs> สิแก้ให้มันแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าจี้ใหม่ได้ได้เดี๋ยวตอนมันบ่ใหญ่ <laughs> อ่าคนมันหลายพี่น้อง
เพลงเพลงอย่างทางลุงของมือนั้นม่วนเด้
เพลงหยังก็
เพลงอกใจ เรื่องใดบอกไอได้บ่
อ๋อ โดยโดยโดยอ๋ออาแดงจิตรกร อ่าอ่าอ่า
เลย ไป
ไปยังไงกลางโมจกโรมมา
เดินเดินตันเลย
เต้อะไรจะรอย
เขาจะไปดองอ่ะ
อ่า เอื้อยเพิ่นสีหน้าเรียวๆพี่น้องเอ้ยอ่าน้องพร อ่าน้องดำนี่หน้าเรียวๆหน่อยนึงอ่าผู้นี้หน้าสีเปๆ อ่า
หน้าสีเหลืองๆคืออิหยัง
เอ้าหน้าเลี้ยวกับแบบ หน้า โซกโค้งหน้าบ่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 เปสินะ ข้างออกแหลมๆลงมาสินะเออ โอ้พี่น้องเอ้ยอ่ามีเสน่ห์คนละ แบบคนละอย่างนะพี่เนาะ อันนี้นี่ หัวปีท้ายปีได้เป็นบ่
เลย
อ่าไผคือพ่อไผคือแม่สองตัวอ่าสองคนชื่อโต ฮะ พ่อตัวหน้าตาแบบไดซะ
หน้าตาก็ประมาณ
คือกะคือกะโต
เลย
เออโตสิคืออ่าพ่อแต่ผู้นี้สิคือแม่แน่ อ่า เออ อ้าว เพราะว่าอ่ามันโค้งหน้ามันบ่ได้ค่อยคือกันนะพี่น้องเอ้ย
ทางพอแล้วจะเป็นคนจ่อยๆสูง
อ๋อพอตัวคนจอยคนสูง
เลย
อ้าโธ่พี่น้องเนาะอ่า น้องเพิ่นกะแต่ละมื้อค่ำมืดติดตาน้ำกันซุมื้อพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงเฮือนเพิ่นกะจักอยู่ได้อยู่บุนี่ฝนตกลงมาหัวอยู่บ่นาง หัว
เลย
ย่อยปกๆได้หน่อยเนาะครับ ผ้าเหลื่อมบ่
เอาเอา
ผ้าเหลื่อมเลย ปิดโทรศัพท์แม่ปิดโทรศัพท์แม่
เสียเสียเสีย
เจ้าเป็นอย่างนาง
ยามมาบัดเรือ
ยันพาพา
เลย
เอ้า แล้วตัวซิเลนเบลลี่อยู่ใช้คำว่ามันพานะ
ดูแลนไปทุกที
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นยันพาพาไปซั่นว่าก็เลยอันว่า อ่าแล่นปบหน้าปบหลังอยู่เมาลีมาแล้วผู้ เออ <sighs> กำลังจีหนังบ่อ่า ไว้ ให้ไอ้สร้างหรือว่าสิไว้ให้ลุงเฮิมบ่นี่ ฝนตกตกสิกันนั่งเอ่อจีไปน้ำคุยไปน้ำ
เดี๋ยว
สิลงมาหรือว่าเราสิเมื่อเลยบ่ดีนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยผู้น้อยๆนั่นอันว่าห้องกีกๆอยู่
เลย ใจมัน
ฮะ
ไปได้หรือเปล่ายังนะ มีเครื่องนะ
น้องพรย่านนะพี่น้องน้องพรย่านอันว่าผ้าเหลื่อม อ่ากั้นใจมับๆอยู่ บ่เป็นหยังดอกลุงปิดโหมดการบินไว้เบิดทุกอย่างเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไก่เฮือนตัวบ่พร
เลยสองโตหัน
มีสองตัวนี่
เลย
ตัวแม่ไว้ทั้งคู่เลยบ่เฮ้ย
โตแม่
เออจังหน่อยก็ได้ไข่จังหน่อยก็ได้ไข่เด็กก็แพ้ดอก บ่พร
เลย
ลุงขออนุญาตถามสมมุติว่าเฮ็ดเฮือนแล้วเบิดแล้วทุกอย่างนี่ ขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ตัวอยากได้ต่อไปตัวอยากได้หยัง มันยังอีก
สิ่งที่อยากได้
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ ยังงมๆอยู่พี่น้องเอ้ย หันมาก่อนอย่างอยากได้หยังก่อนอยากแบบว่าแล้วเบิดทุกอย่างเลยนะ
สิ่งที่อยากได้
โดยแบบว่า
อยากได้รถจักร
หยอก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 
อยากได้รถจักร บ่แม่นแล้วบ่ดีบ่แม่นแล้วที่เจ้าบอกนะบ่แม่นละอ่า
ฮะ โยว่าหยอกว่าหยอกสิเด้อ
โดย
ให้กันได้เหรอ อ่า
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปันใดนะจบแล้วบ่
ได้ ยัง
อ่าเอานั่นก็เสียบรถเบรกก่อน
โดย เออ น้องว่าคันเฮ็ดแล้ววัตถุอย่างอยากได้เฮือนแล้ววะ บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
อยากได้หยังก็พร
ได้รถจักร
แต่เฮ็ดเฮือนแล้วเลย
อยากได้รถจักร
เออไอ้
เอาคืนมาใหม่นะเอาคืนมามันใช้บ่ได้ล่ะเอ้ย
น้ำเราตายแล้วไปเจ้าอันนี้บ่
ไม่มัน มันถึก ไอโฟน หลายว่านี่จัก อ่าไปหาน้องพวงมา
ไอ้ แม่นเยี่ยมน้องครัว ไอ้ก็อยากได้คือกันรถจักร
<laughs> เพราะว่ามันสิเข้าหน้าฝนเนี่ยเนาะวันนี้เนาะ ขี่รถใหญ่เข้ามานี่มัน เข้าบ่ได้ได้เด้
แม่นรถ
เนาะ
รถ บ่ว่าดอกแต่ว่าก็อยากได้คือกันหั่นแหละ
<laughs>
เด้อ แต่ก็ให้เจ้าได้ก่อนก็ได้
เออ
ไปห่างก็ได้
เฮ้
ไปห่างก็ได้
เฮ็ดหยังไงเฮ็ดหยังอันนี้ รถอ๋อรถจักรขี่ห้างก็ได้สิบ่
เลย
เออ
พอแบบว่า ขับไปได้
ก็ได้อยู่ดอกไปได้บ่ไกลเนี่ยคำว่าขี่ห้าง
จาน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 มาเอาแถว
บ่ต้องจานก็ได้นะ มือเรานี่มา
แต่งแล้วเด้อก็ต่อเลย ใจ
ที่แรกผมว่ามาที่หลังดังกลัววะ
โอ้เอามึงเนี่ยบอกเอาจานลงกับมึงเนี่ย โอ้
ร้อยอีหลีเอามือแล้วนะนี่ ขอบใจขอบใจ เอาลูกอ่ะ เคี่ยวแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ยหนังเข้มขอบใจหลายๆ
ขอกินก่อนเด้ออย่าว่าฉันว่าชีเด้อ
บรรยากาศแบบว่าฝนตกเนาะวันนี้เนาะมันเข้ากันเนาะได้ครับจีหนังเข้ม มาได้ไอ้ลงมาได้มันอ่า แล้วยัง มันสิแจ้งแล้วว่า
ไปอีหรอกมันสิแจ้ง แต่ว่ามันแจ้งเลยมันอ้ายไปเฮ็ดแล้วแล้วนะนั่นสีมันนี่นะ เฮาก็สิอยู่เลยแต่มันแจ้ง
สิมาโอ้ย
เชะแม่มึงบอกโอ้ยบ่ เด้อ คือกินแบบนั้นสิเรากินนี่
ว่า
เชะแม่มึงบ่มักว่าได้บ่ได้ เยอะ
ว่าไหลไหลมาใช่
พอซื้อมาไว้อยู่ได้เนาะเนาะ
ผล โดยนั่นแน่ว่ามืออื่นนี่คันมาสิ
อืม
เตรียมมาไว้อยู่ว่ะ <coughs> จักสองแสนนี่
ว่าเนาะ
เอ้า
โอ้
มานั่นเนาะ
มาตะกล้าได้จัง
เบาลีสั่งว่าแท้ นั่งคำชูมันเบิดได้บ่ดีอะ
นี่มันยากกินก้อย แบ่งกันกัน
เดี๋ยวไป
ร้อยทุบทุบรถ
ไก มันจะได้
<laughs> ใคร มาชี้ไปให้ คันมาม่าต้มสองห่อได้อยู่คนประมาณสิบเซน
อืม
แซ่บบ่ดี
หลายคน
ได้จริง
ใช้ถอยออกไปยังนางไฟน่ะคือบ่ซุมเข้า ดับแล้วบัดนี้
เด้อ
ทางไอ้สร้างกับอ่า บอกให้ลงมากับบ่ยอมลงมาพี่น้องป้าฟ้าเลื่อมฟ้าดังกับบ่ได้ยอมจังดีเลยบ่ดีเลยนะ
เยอะ มันเรียกอะไรวะ
เราแก้เลยเราได้แก้เลยมันเห็นแก้มันแล้วซะมื้อนี้แล้ววะ
แก้ไม่อยู่
โดย
เฮ็ดคักอีหลีโลเนาะ
มันที่จริงมันพินพิดกันแค่สองมิลอันยังสองเส้นหนึ่งนะ
โดยเฮ็ดคักอีหลีว่ะ
สองเส้นมันบ่คักในใจแหละมันบ่คักแต่มัน บ่เจ็บใจแล้ววะ
เจอแล้ว
อ่า
คักนะ ร้อยใช่ไหม
ทุบมือได้นางเอ้ย
ลงทุนนี่
โดย
เสื้อผ้าไปน้องมันนะ
อันนี้ยังคักอันนี้นะเกลือเกลือเอาดีโดได้อู้ย
ห้องห้องอะไรก็จะห้องเพลง อะไรพ่อแล้ว
โอ้
ไอ้ห้องเพลงออกหมดเลย
ไอ้คนสอนนี่ครับเออเอาอันไหนก็อันไหนก็เอาใหม่ดู
แม่เด้แต่พ่อแม่เอ้ย โอเคห้องเพลงออกหมดเลยนะ
เอาลงมาเด้ออ้ายเด้อลงมาเด้ออ่า
ฮะไปไหนฮะ
อุ้ย
ไปเฮ้ย ไปแล้วกู บริห่วงน้องที่นี่บริดึงน้องไปน้ำที่นี่ โอ้ เข้ามาเข้ามา หนังเกมเฮีย เดี๋ยวมือเด้อ โอ้ย
หูยสมันย่านหยังกะย่านลื่นหมู่ได้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอัน โดย
แมปแมปแล้วเนาะ
อ่า อ่าเราช่วงอันอย่างนั้นฟ้าเลื่อม
ผ้าเลื่อมเลยแมปแมป
เทวดากระท่ายเอาท่ายเอาแล้วว่ะซ้ำเฮาซ้ำดาราแล้วว่ะไอ้สร้างเรา ลงมาได้ลงมาได้มาหากินข้าวกินน้ำเมื่อหาบน้ำอาบน้ำได้เอ้ย เป็นวัดเป็นไอพื้นว่าบ่สบายลุงเฮิมเอ้ยว่าบ่ได้ไปอีกแหละบ่เอา
กินแน่เหรอกินแน่
มีแต่ว่าซุปเปอร์แมนอยู่เรื่อย
โย่
ไอ้ว่าจังได๋ล่ะเมื่อกี้
แล้ว
มา
นี่ พ่อแม่เอ้ย
จะห้องมาได้ชายบริยินครับ
เออ
เออทำไมนี่สิ อันนี้ละพ่อเอ
เออ้ เออ
ยพ่อ
อ่า
นี่สิ
เออ
ยังเพลงยังลำเรื่องบ่มายังเนี่ย
หมายความ
เลย
สาวหมอลำในสงสัยได้แบบว่าน้องพรตกคือคนสมัยใหม่ตกคือสิร้องเพลงแบบนี้เป็นนะคือสิร้องหมอลำเรื่องเป็น
บ้านนอกเขามีแต่แบบนี้นะ
โอ้ยต่ำหัว
บ้านนอกเขามีแบบนี้ไหน
นี่ก็จะปะยาวๆเลย
อีอย่างนี้ว่ายังก็ ว่าวันนี้ไหนนะอันนี้อันนี้อันเมื่อกี้นี่นะ
ว่าคอยนี่จะไปก่อนหมด
โอ้ จักสีนี้ไปใช้นะขออยากถามนะว่าถึงเนี่ย
บอกให้มัน
เนาะ มันเคยพาอยู่ว่านางแถวบ้านนี่
ต้นไม้ใหญ่เพิ่ง
พาต้นมะพร้าวอย่างสิมีบ่
บ่บ่แม่นดอกมันเข้าบ่ให้
<laughs> มันยากมันยากเนี่ยมันใกล้เลย
บ่ต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่น
เออ
แก่นเพิ่น
อ่า
ไม้แก่น
เจ้าบ่เคยเห็นบ่อยู่บ้านเฮาตะกี้น่ะ
ว่าไปชื่อนะจันพา
ป๋อ
ฮะ
พี่น้องเอ้ย
เออ
ลึกอีหลียังว่าอยู่
ก็อยู่
คันบ่
พอจ้างแล้วอยู่
พิลึกอีหลีสู้เต็มที่อีหลีเหรอ
อืม
อาจารย์ อาจารย์เราประองด้วย
อ่า
ใช่ได้ว่าไง <laughs> ไม่อะทุบตับ ตับเคยตีพัวเลยนะผมชม
โอ้ยังว่าไปเรื่อยๆมีชวนแน่นอนดีเนาะ
ก็ตีพัวเลยเพราะอะไรตอนนี้
เอาล่ะเอาก่อนเนาะ
โย ก้อนทุบบาดคักมือ
บ่ค่อยว่าคนแบบนี้ตีผัวเป็นอยู่ค่อยว่า
เป็น
ฮะ บ่ค่อยว่าบ่ปานใดเด้คันน้องพรนี่บ่แน่คันน้องพรนี่
บ่เคย
คันมีผัว
ว่าบุยคุยตอนนะจะว่า
ฮะ แม่นบ่จังเนาะบ่ดีเนาะ
บ่ตีจะมาค้อนทุบรถบาดเดียวรถตับ
แบบบัดไปพร้อมบาทได้บ่
โอ้
นะ อืม สามสี่บาทเรียบร้อย ยังจักเส้นนะนาง อ่าพอพอดีสิพ้องอันว่าเหงือกอันว่าลุงเฮิมกับบอลี่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งล่ะ
กินไปน้ำกับเบิดอะ
อ่าทางไอ้สร้างเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเตรียมผ้าขาวไว้ให้ให้กินหยังนะอันว่าปิ้งไก่บ่เพิ่นว่า
แม่นบ่ได้ชื่อเป็นไก่มั้ง
อู้
อ่าปิ้ง
พรพรพรตัวเล่นไปข้างนอกแห้งคักได้พรนี่หั่นน่ะ
แม่นมันสิมัดเลยผม
เออ
มามาหนังเข้มมา
แต่เราจานนี่ด้วย
อืม
โอ้โห บ่ได้ยอมจักดี้
ลองบันเทิง
บรองบ้านนะบรองบรองฮะ
เลยพี่น้องเอ้ย
สบรอง จานอ่ะ
อื
ง่ายจังอะเด้อง่ายจัง
ลงมาแล้วก็มาแย่งมาทีนี้สองอันว่าลุงกับน้องเคยเพิ่น
โยเรา ตั้งคอเรา
ไม่มาแต่งนะ
เอาเอาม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 ายำหนังเข้มน้ำกัน
น้ำเค็ม
ไป
จ้าเราไปลงได้
จานอย่างนี้
ตัวจะจ้าตั้งแต่นั้น
จับลงร้านแม่ก็สบายอยู่นะ
ไป
นั่งยาม
ถอดได้แล้ว
เข้มบ่เนี่ย
มันมันบ่เค็มแล้วมันถูกบ่เลย
ถอดได้แล้ว
หนังงอเด้เนี่ย
อืมหนังวัวหนังวัวหนังวัว
จักหยาบจักหยาบบ่หยาบน้องเพิ่นจี้บ่ได้ไหมเพิ่นว่ายันมันตอนบ่ใหญ่ว่าซั่นว่า <laughs> ยันตอนบ่ใหญ่ อ่าคันกินตอนนั้นว่ามันอ่าร้อนๆสิก็ได้อยู่ คันแบบว่ามันเย็นอะไรก็บ่ไหวนะพี่น้องเอ้ยเตรียมแล้วบ่ว่าข้าวให้อ้ายเพิ่นน่ะ
โดยอยู่ถึง
โดยโดยมีแต่ว่าโอ้ยเบิ่งมันตอนสุดท้ายซับเอาก่อนยันบ่ทันหมู่
ว่าหยัง
ฮะ
มีแต่ว่าแบบยับ เบิดแล้วบ่น่ะ
บ่ให้อ้ายเพิ่นล้างมือล้างหยังกินข้าวกินน้ำมีแต่ลุงสิขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
จบแล้ว
โดยอันสุมไฟใช่ไหมเนี่ยนางเข้มนะยังเหลือสองตอกสามตอกพุ่น
อืมว่าให้ว่าให้เรากิน
โดย ซื้อเข้ามาแทนกันแล้วอื่นนะนางเนาะ
กินก็ได้
โดย
กินหากินอยู่ให้บัดนี้เขา เปียกได้นี่
กินเชิงพุ่นแล้วบ่
หยุดเถอะ
เอาโอเคเด้อพอเด้อนางเด้อเอา อ่าไปหาพักข้าวน้ำโอ้ยเนาะ
โอ้ยจ๋าก็ได้
ทำเลยเนาะ
ให้สร้างเพิ่นกินซะละเอา สบายดีเด้อนางเด้อ
โดยสบาย
โดยโดยเอาวิริยะสบายดีเด้อบ่ดีเด้อ
โดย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 
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจังได๋ดุงกะได้ย่ำไหมหนังเข้มมื้อนี้
เอา เดี๋ยวมาจะหน่อยมาจะหน่อยมา
โดย
ทำเนื้อหรอ
เราแก้ไหม พี่น้องเอ้ย <laughs> ผ้าเหลื่อมผ้าดัง เนาะฝนตก มักลาเพิ่นก็มาแต่ลำหน้าน่ะ ผู้นี้ก็ได้ เอาสบายดีนะหำเด้อ ได้มือเท่าไรล่ะนะ ฮะ เป็นยังคือยางแบบนั้นนะ เอาเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆจนค่ำจนมืดพี่น้องก็อยู่น้ำอ้ายเพิ่น ขออยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำลำไปด้วยพี่น้องสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ